สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง การผลิตฝ้าย ผ้าทอพื้นเมืองไทเลย สวัสดีครับ ผมชื่อต่องนะครับ เพื่อนๆเคยรู้จักผ้าทอพื้นเมืองไทเลยของบ้านก้างปลากันหรือเปล่าครับ ถ้ายังตามผมไปดูเลยครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น เดี๋ยวพอครูสอนเสร็จ ครูจะมีการบ้านให้นะครับ เวลาผ่านไป การบ้านวันนี้คือ ให้นักเรียนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีหรือวัฒนธรรมของเรามาคนละหนึ่งเรื่อง แล้วนำมาเสนอหน้าชั้นเรียน นักเรียนทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ อ้อ อย่าลืมนะครับ ส่งอาทิตย์หน้า วันนี้พอแค่นี้ครับหลังจากเลิกเรียนของทุกวันแล้วน้องออมก็จะรีบกลับบ้าน เพื่อมาช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าว และวันนี้น้องออมก็มีการบ้าน ซึ่งคุณแม่ก็ช่วยน้องออม อธิบายเรื่อง การทอผ้าไทเลยของจังหวัดเลยให้น้องออมฟังผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ น้องออมก็ได้ไปหางานที่คุณครูให้ไว้ เพื่อที่จะนำเสนอในสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ น้องออมนะครับ จากที่คุณครูให้การบ้านน้องออมไป น้องออมก็ได้เรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าทอบ้านก้างปลาเชิญเพื่อนๆรับฟังได้แล้วครับ ข้อมูลทั่วไปของผ้าทอพื้นเมืองไทเลย ผ้าทอพื้นเมืองไทเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกลุ่มทอผ้าพื้นบ้าน ของบ้านก้างปลา หมู่ที่ เก้า ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย การทอผ้าเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านบ้านก้างปลา ในอดีตชาวบ้านได้ปลูกฝ้ายเป็นอาชีพ เพื่อนำดอกฝ้ายมาทำเป็นเส้นด้ายไว้ใช้ทอผ้าสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เอง มาหลายชั่วอายุคนจนเกิดเป็นความรู้ ประสบการณ์ เป็นการเรียนรู้จากธรรมชาติและบรรพบุรุษ เกิดการพัฒนาเสริมสร้างความสามารถ สะสมองค์ความรู้ สืบทอดกันมาสู่ลูกหลาน และพัฒนาเป็นวิถีชีวิตของราษฎรบ้านก้างปลา เครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้ามีดังนี้ มีกี่กระตุก ไนปั่นฝ้าย กระสวย และคันหูก วิธีการผลิตฝ้าย หลังจากที่เก็บฝ้ายเรียบร้อยแล้ว ก็ควรทำขั้นตอนต่อไปดังนี้ หนึ่ง อิ้วฝ้าย คือ อิ้วเป็นเครื่องมือสำหรับแยกเมล็ดฝ้ายออกจากปุยฝ้าย สอง ดีดฝ้าย คือขั้นตอนหนึ่งในการเตรียมเส้นด้ายเป็นฝ้ายจากธรรมชาติ สาม หลอฝ้าย คือการนำฝ้ายที่ดีดแล้วมาหลอเป็นริ้ว สี่ เข็นฝ้าย คือการทำให้ฝ้ายกลายเป็นเส้น ห้า หลอดฝ้าย คือการนำฝ้ายมามัดหมี่ ห้า ปั่นหลอด คือการนำฝ้ายมัดหมี่คล้องใส่กง ซึ่งวางอยู่ระหว่างตีนกง หก กางหูก และเริ่มการทอผ้า ลายของผ้าทอไทเลยมีดังนี้ ลายตีนจก เป็นลายที่อยู่ส่วนด้านล่างสุดเมื่ออยู่ในชุดผ้าถุง หรือที่ภาษาพื้นบ้านเรียกว่า ตีนซิ่น ลายก้างปลา เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นคล้ายก้างปลาที่ยังเป็นรูปปลา ลายกาบบัว มีลักษณะคล้ายตารางยาวแทรกด้วยด้ายสี เรียกว่าลายกาบบัว ลายเกล็ดปลา เป็นลักษณะลายผ้าจะทอลายคล้ายเกล็ดปลาสีทึบ ลายดอกแก้ว เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเล็กต่อกัน คล้ายดอกแก้ว ลายดอกพิกุล เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นดอกพิกุลลายนูน พื้นสีล้วน ลายตุ้มเงินตุ้มทอง มีลักษณะลายผ้าจะเป็นพื้นเรียบ แต่แทรกด้วยเส้นขึ้นมาและผูกเหมือนลูกตุ้ม ลายน้ำเต้า ลายน้ำเต้ามีลักษณะเป็นลายผ้าจะมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเรียงเป็นชั้นจำลองเหมือนน้ำเต้า ลายน้ำเลย จะมีลักษณะเป็นเส้นพลิ้วและไล่สีคล้ายการไหลของน้ำเลย เนื้อผ้าเรียบ ลายปล้องไผ่ มีลักษณะผ้าจะเป็นปล้องๆคล้ายบ้องปล้องไผ่สลับสี ลายผสมผสาน เป็นลักษณะลายผ้าจะกลายเป็นเส้นสลับสีสันแบบผสมผสาน ลายผ้าพื้นดิน มีลักษณะลายผ้าจะเป็นเส้นริ้วตามแนวนอน ลายมัดหมี่ เป็นลักษณะผ้าลายที่จะเป็นลายมัดหมี่โบราณ ซึ่งสืบจากรุ่นสู่รุ่น เนื้อผ้าเรียบ ลายมุก เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นเส้นใหญ่สลับสี และภายในเส้นใหญ่จะทอด้วยด้ายเป็นแนวตั้ง ลายราชวัติ เป็นลักษณะลายผ้าจะคล้ายกับกลุ่มดอกไม้สีเหลืองที่อยู่ในภาชนะวางเรียงกัน ลายราชวัติยกสอง จะเป็นลายผ้าที่เป็นตีเส้นคู่สองเส้นเล็กๆ เนื้อผ้าไม่เรียบ ลายราชวัติสีเดียว เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นลายนูนต่ำ เป็นสีนวล ลายสายฝน มีลักษณะลายผ้าจะเป็นลายเส้นแทรกด้วยด้ายสี เมื่อมองแล้วคล้ายสายฝน ลายหมากรุก เป็นลักษณะลายผ้าจะเป็นตารางหมากรุกสลับสีอย่างชัดเจน ลายหมากรุกเล็ก เป็นลักษณะลายผ้าจะเหมือนตารางหมากรุก แต่ลายนี้จะเล็กลง เป็นตารางชัดเจน ลายหมากรุกใหญ่ ประยุกต์ จะมีลักษณะเป็นผ้าลายเหมือนตารางหมากรุกแทรกด้วยเส้นขนาดใหญ่ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอผ้ามีดังนี้ ผ้าซิ่น เสื้อ กางเกง และกระเป๋า จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้วิจัยสามารถผลิตสื่อที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นได้ และผู้เรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทอผ้าของบ้านก้างปลา จังหวัดเลย